ฐบาล
ตอนนี้เราอยู่กับเดอะแก๊งนะครับ
ได้กำหนดให้อุตสาหกรรมท่องเที่ยว
กิจกรรมเปิด
เป็นหนึ่งในเสาหลักในการขับเคลื่อน
งาน สวัสดีทุกคน Let It Go อี พี นี้เราจะพาทุกคนมาเจอกับกิจกรรมรักเลป่าฟ้าสตูล สวัสดีทีมงาน มื้อเช้าวันนี้นะครับ มื้อเช้าวันนี้ บางโหดนะครับ สาขาละงู ทานข้าวเช้าเสร็จรันหน้าที่กันต่อครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ จิตอาสาผู้มีใจรักธรรมชาตินะคะ
ตอนนี้ก็ กำลังจะลงเรือนะครับ ตอนนี้กำลังรอลูกเรืออยู่
โอเคครับภาษา
โอ้ก็ก็เรียกได้มาจิโก้กันนั่น
อ่าโอเคโอเคโอเค
แยกย้ายแยกย้ายกันไปลงเรือนะครับแยกย้ายไปลงเรือครับ
ครับผม
เจอกันที่บางเกาะ
นี่ครับมิด
เรือมอยู่ใกล้กันครับสองลำนี้
มิดแกนสตูลครับกลุ่มผมมีมิดแกนสตูลครับ
เกสตูลโอเค นี่ ตอนนี้กำลังออกเดินทางนะครับ กับทีมงานโดยเรือสีทัศน์สมาชิกทั้งหมดสี่สิบห้าคน ไปเก็บขยะที่เกาะลาวี
เกือบเมาเรือเกือบหลับแต่กลับมาได้
เกือบเมาเรือโอเค เกือบหลับแต่กลับมาได้นะเซลแพ็คตอนนี้จุดแรกที่เรามาแวะนะครับ ก็คือเป็นเกาะไข่ที่เราจะมาเก็บขยะกันก่อนนะครับ โดยเรือลำผมจะมีเซลแพ็คนะครับอยู่ด้วย ตอนนี้ก็คือหาทีมงานก่อนนะครับ
เนี่ยครับดูครับ ไม่ใช่ลำผมผมก็ต้องยกอะครับ
อันนี้ทำอะไรอยู่ครับพี่เชียน
จด จำนวนน้ำหนักขยะครับ
ได้เยอะไหมลำนี้
ก็ ยังไม่ได้กันลอยโลอะค่ะอ๋อมืออาชีพค่ะ
อะโต ย ตอนนี้ก็มาถึงอาดังเป็นกลุ่มแรกนะครับกำลังโหลดของลง ซึ่งอาดังตรงนี้นะครับเป็นอุทยานแห่งชาตินะครับซึ่งวันนี้ที่เรามาเนี่ยเราจะมานอนเต็นท์นะครับไม่ได้นอนห้องพัก ทั่วไปเหมือน feel เหมือนตั้งแคมป์ครับเดี๋ยวคนของก่อนแล้วยังไงไปดูกัน bye ก็กำลังกางเต็นท์กันอยู่ ในเวครับ
ปีนี้ไม่เอาเสามาไม่มีคอนเทนต์ของกู ก็ไม่เอาเต็นท์มา
<laughs> เราเต็นท์มาแล้วครับโอเค ยามเย็น
เรามาชิมส้มตำกัน
เที่ยงคืนสามสิบเจ็ดนาที เสร็จภารกิจแยกย้ายกันไปนอนตอนนี้ทุกคน หลับกันหมดแล้วนะครับมากินข้าวเช้ากันต่อครับ ลุยงานกันต่อ วันที่สองครับ มื้อเช้าวันนี้ก็เป็นข้าวยำนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางต่อนะครับ จะไปเก็บขยะกันที่เกาะหินงาม
วันนี้ก็อยู่ที่เกาะหินงามเก็บปะการังฟอกขาวเหมือนที่น้องเปี้ยนบอกแล้วก็ ต้องบอกว่าเยอะทุกปีนะครับไม่ว่าจะปีไหนๆก็ขึ้นมาก็เยอะทุกปีแล้วก็มันไม่ได้สวยนะครับมันอันตรายมันอันตรายต่อหินที่มันเป็นสีดำสีสีสวยที่เป็นสีธรรมชาติอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ต้องเคลื่อนย้ายให้มันไปอยู่ในจุดที่โอเค ไปไปดูกัน
ขอบคุณ ตอนนี้เราอยู่บางซันนะครับ นี่ขอบคุณ
คิดถึงพี่กันมากๆนะครับรอพี่กันอยู่ที่ลังกาวีนะครับพี่กันน่ะ
ขอบคุณทีมงาน นี ตอนนี้ก็อยู่ที่เกาะลาวีนะครับ ก็พักรับประทานอาหารตอนเที่ยง ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่การแข่งขันว่ายน้ำระยะสั้นของ Toyotaphithanพาณิชย์ โอเค จุดสุดท้ายของวันนี้เราก็มาที่บนเกาะหลีเป๊ะนะครับ ก็มาเก็บขยะเพิ่มเติมที่ โรงเรียนบ้านเกาะหลีเป๊ะนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นกิจกรรมภาคค่ำนะครับ ก็จะมีเป็นชุดการแสดง ตอนนี้ก็กำลังเก็บเต็นท์นะครับ
สวัสดีครับ Day three Let it go รักเลป่าฟ้าสตูล จบไปแล้วภารกิจสองวันวันนี้ก็เก็บของรอเดินทางกลับบ้าน
สตูลมีอะไรดีครับ
มันเลือกยาก
อะไรนะ
แต่ใจที่มันเลือกยากเพราะมันดีทุกอย่าง
โอ้ สุดท้ายแล้วนะครับก็แยกย้ายกันกลับนะครับ โอเค
กลับไปเจอกันที่หาดใหญ่
เจอกันที่หาดใหญ่ครับ
บาย
ตอนนี้ก็ ถึงฝั่งที่ปากบาลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
จบไปแล้วนะครับสำหรับรักเลป่าฟ้าสตูล ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือว่าครั้งที่ยี่สิบสอง ก็ สนุกมากครับปีนี้สนุกมากแล้วก็จิตอาสาทั้ง สี่ร้อย เกือบ ห้าร้อย คนก็ทำกิจกรรมกันได้ดีมากเราได้ขยะกันเกือบ หนึ่งตันครึ่งนะครับอันนี้ยังไม่ได้รวมขยะใต้ท้องทะเลที่ทางทีมดำน้ำเขาก็ลงไปดำด้วยนะครับก็ได้เกือบมาประมาณสองตันนะครับรวมแล้วก็สามวันสองคืนที่เราทำกิจกรรมกันบนเกาะอาดังก็หรือหมู่เกาะตะลุเตาเราได้ ขยะอยู่ทั้งหมดเกือบสามตันนะครับก็ถือว่าเยอะมากตลอดทั้งปี ตอนนี้ก็ขึ้นฝั่งกันมาแล้วอยู่กันที่ละงู ก็ฝากไว้ด้วยครับกิจกรรมรักเลป่าเรามากันทุกปีเราถือว่าเราเป็นภาคีในส่วนของเอกชนที่ร่วมกับทางอบจสตูลทุกปีนะครับปีนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมที่สนุกมากๆแล้วก็ใครสนใจก็รอติดตามหน้าแฟนเพจ Toyotaphithanพาณิชย์ก็ได้หรือแฟนเพจประชาสัมพันธ์ของอบจสตูลก็ได้นะครับสำหรับปีหน้าไปวันนี้บ๊ายบายเจอกัน Let it go.